จัดให้พ่อเฒ่าบ่าวเชนครับพอดีเพิ่นขอมา <laughs> พ่อเฒ่าเพิ่นนั่น เฮ็ดงานอยู่อั่น ระยองครับพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยากปิ้งกบนากับตำถั่วว่าซั่นบ่าวเชนจัดให้แล้วครับมื้อนี้ <laughs> อืม คักขนาด โอ้ยมาครับมาปิ้งกบครับมื้อนี้ปิ้งกบตำถั่ว เหลืองอุยหุยครับพี่น้อง นี่บังครับ กินกับตำถั่วเผ็ดๆแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนได้ เบิ่งครับพี่น้องเมนูบ้านๆเลยครับ ปิ้งกบนาครับพี่น้อง โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆครับสามโตโลฝนตกมื้อก่อนนี่ครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ได้กินปิ้งกบเลยครับพี่น้อง มาครับมาตำถั่วนะครับ ปิ้งกบ กินกับผักกาดหิน ผักสลัดนะครับพี่น้อง ที่ครับกองเขา บรรยากาศย่ำเที่ยงๆครับ ปิ้งกบ ตำถั่วนี่โอ้สุดยอดแล้วครับเบิ่งครับ นี่ หม่องมันแสบ น่อง <laughs> ข้าวโอ้ย อืม เข้ากันครับกับตำถั่วนัวๆ <laughs> จัดให้พ่อเฒ่าบ่าวเชนครับพอดีเพิ่นขอมา <laughs> พ่อเฒ่าเพิ่นนั่น เฮ็ดงานอยู่อั่น ระยองครับพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยากปิ้งกบนากับตำถั่วว่าซั่นบ่าวเชนจัดให้แล้วครับมื้อนี้ <laughs> อืม คักขนาด ไฟแห้งใหม่แน่จักหน่อยครับ <laughs> ตอนน้อยๆนี่บอก ย่ำไถหุดเนาะครับพี่น้อง พ่อกับแม่บ่าวเชนเพิ่นก็เฮ็ดนา ได้กบมา ย่ำไถหุดนี่มันจะ อยู่น้ำก้อนขี้ไถนะครับ เพิ่นได้มาเพิ่นก็ปิ้งให้กินโอ้รสชาตินี่เลยครับพี่น้อง แซ่บ ปิ้งโรยเกลือซื่อๆครับ ขุมทรัพย์ ไป อืมผักกาดหิน หินหรือบ่หินบ่เนี่ย <laughs> กินแรกๆก็หินอยู่ครับคู่มื้อนี่ซื่อๆอยู่ มันเรื่อง <laughs> แถวบ้านบ่าวเชนเพิ่นบ่ลอกหนังนะครับพี่น้อง ปิ้งเบิดโตเลยครับ คั่วตะขี้ออก แต่ว่าไปทางศรีสะเกษเนี่ย เขาเจ้าลอกหนัง เพราะว่าบ่าวเชนเคยไปซื้ออยู่ ตลาดกันทล่ม เมื่อบ้านนั้นแม่น้องลูกเกีย ไปซื้อกบ ซื้อกบเพิ่น แม่ค้าเพิ่นถามว่าอั่น ให้คั่วให้น้ำบ่บ่าวเชนก็เลยว่าคั่วอยู่ครับ <laughs> หันไปเบิ่งของแป๊บเดียวหันกลับมาครับพี่น้องเพิ่นลอกหนังออกเบิด บ้านบ่าวเชนเนี่ยแถวบ้านบ่าวเชนเนี่ยคันว่าคั่วก็คือคั่วใส่คั่วขี้ออกซื่อๆครับ <laughs> สิบ่ลอกหนัง ว่าสิเอามาปิ้งแบบนี้แหละครับ เมื่อนก็เลยบ่ได้ปิ้งเลยได้ต้มซั่ว <laughs> แม่น้องลูกกี้ก็เลยว่า ลืมบอกว่าซั่นครับ ว่าแถวบ้านเพิ่นเขาเจ้ากินแบบ ลอกหนังนะครับ อืม ตำถั่วเอาเจาะ ตำที่เผ็ดๆนัวๆจักหน่อยนะ สุดยอดอย่าตำหลายครับตำถั่ว ตำหลายบ่แซ่บ อืม นี่ <laughs> ตอดไหมแล้วครับ โอ้ บ่ได้กินดนนี่ก็แซ่บสุดยอดแล้วครับ ประเภทกบนี่บ่ครับหม่องแซ่บสุดก็คือ นี่แหละครับข้าวโอ้ย แซ่บสุดแล้วครับเนื้อหลาย อืม นับมือหลายไปเรื่อยครับฝูงบินต่ำ จักหน่อยเนี่ยเข้าหน้าร้อนนี่แฮงหลายคัก ผู้ใดมีวิธีหยังแบบ บ่ให้มันเข้ามากวนมาใกล้นี่บ่ เม่นบอกบ่าวเชนหน่อยเด้อครับวิธีไล่แมงวัน แต่ว่าคันแม่นว่า กางมุ้งกินข้าวเนี่ยบ่เอาเด้อครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวอัน หน้าแถวใกล้ไทบ้านมันสิว่าบ่าวเชนอาการหนัก เป็นบ้าแล้วเพิ่นว่าแต่ละมื้อก็ยังนั่งกินเว้าอยู่ผู้เดียวอยู่ครับพี่น้อง <laughs> มากางมุ้งมุ้งอีกมันหนักเลย ให้ผมสับ ลูกน้องครับให้ลูกน้องกินน้ำ โอ้นี่ครับ ไว้น้องลูกกี้จักโตนะครับ เลิกเรียนมาพอได้ ป้อนข้าว <laughs> อืม ข้าวเบิดเป็นกล่องเมนูเนี่ย อืม ไม่ <laughs> เอาแบบไม่ไหม้มาท่าน จัดให้แบบใหม่ๆเลยครับ อืม เอา คักคือเก่าครับพี่น้อง